สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคย ดึกๆอีกแล้ววันนี้ ลูกค้าเยอะ คนจีนมาจากไหนไม่รู้อะ2 อาทิตย์แล้วเนี่ย คนจีนชอบกินผัดผักบุ้งอ่ะ ผักบุ้งส่งมาจากบ้านเราแหละ น้ำกระเจี๊ยบ ผักบุ้งไทย คนจีนชอบกินผัดผักบุ้ง ส่งมาขาย เนี่ย ร้านจีนทุกร้านนี่ชอบ ก็จะมี ผัดผักบุ้งขาย ภาษาอังกฤษเขาเรียกสเตีย ภาษาจีนเขาเรียก อุ้งฉ่อยอุ้งฉ่อย อุ้งฉ่อย ภาษาจีนผักบุ้งเขาเรียกอุ้งฉ่อย จะมีอุ้งฉ่อยฉ่อยซ้ำไก่หลาน ลูกค้า คนจีนมากินที่ร้านเยอะเริ่มรู้ภาษาจีนแล้ว ก็ไปกินร้านจีนมั่งนั่นแหละก็ มันจะได้ รู้ว่ารสชาติอาหารเขาเป็นแบบไหนคนจีนชอบรสชาติแบบไหนเพราะว่า ร้านเราอะ ถ้าเราทำร้านอาหารอะถ้าเราไม่ ทำร้านอาหารหรือว่าเป็นเชฟอะเป็นพ่อครัวอะ ถ้าไม่ไปหาชิมอาหารคนอื่นเขามั่งอะมันก็จะไม่รู้รสชาติ ว่าคนอื่นเขาทำกันยังไงนี่ก็ไป ตะเวนชิมมาหมดละ ร้านจีนร้านเกาหลี ที่มาเปิดร้าน อาหารฝรั่งอาหารฝรั่งมันก็มีแค่สเต็กอาหารอิตาเลียนก็ งั้นๆพื้นๆ ทีนี้ก็เอามาปรับใช้กับร้าน เอามาปรับใช้ กับร้าน ไอ้รูปพักไอ้รูปที่โชว์ไลฟ์สดอ่ะไม่เกี่ยวกับท่านนายกนะ ท่านนายกแกกลับบ้านไปแล้วนายกทักษิณกลับบ้านไปแล้ว แล้วก็ลูกน้องคนสนิทก็ตามไปแล้ว จักรภพเพ็ญแขน่ะ แล้วน้องไอ้ คน ที่โดนอุ้มหายที่เขมรน่ะ ตั้มเหรอชื่อตั้มเหรอ ตกลงจะยังไงเนี่ย ท่านนายกทักษิณเอา ท่านนายกทักษิณพอจะรู้ด้วยเปล่าเห็นเคยได้ยินจักรภพเพ็ญแขให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะ เรื่องตั้มอ่ะตอนที่โดนอุ้มหายน่ะ ที่เขมรน่ะทุกวันนี้กลายเป็นเงียบกริบ กลับมายังไม่พูดถึงเลย ทั้งท่านนายกทักษิณทั้ง ไอ้ จักรภพ ยังไม่พูดถึงตั้มเลยเมื่อไหร่จะพูดถึงเนี่ย คนเขาไม่ลืมนะ จะเอาคน หลบหนี ลี้ภัยการเมืองกลับบ้านนะ ก็ต้องเอาคน ที่เขาสูญหายกลับมาด้วย เป็นเพราะอะไร ท่านนายกทักษิณสนิทกับไอ้ ฮุนเซนอ่ะก็ถามให้หน่อยสิ ไม่ใช่ว่าปล่อย หรือว่าไม่สนใจแล้ว กลับมาบริหารพรรคอย่างเดียว เนี่ย ชีวิตเมืองนอก หลายคนอยากมาเนี่ย ต้องมาหั่นเนื้อหั่นไก่เอง ช่วงนี้ลูกน้องถือศีลอด ไม่พากันมาทำงานเลยลูกค้าเต็มร้านวิ่งหัวหมุนอยู่ 2-3 คนเนี่ย หั่นเนื้อโชว์ซะเลย เนื้อหั่นง่าย ไม่เหมือนไก่ไก่มันจะเหนียว ลับมีดให้คมเข้าไว้ เนี่ย หั่นชิบชิบ ง่ายมาก มีดอะต้องชาร์ปเขาเรียกชาร์ปมีดอย่างนี้เขาเรียกชาร์ปมีดแต่ที่จริงมัน ต้อง ใช้หินลับมีดก่อนถึงจะมาชาร์ปแบบนี้ไม่งั้นคมมันจะหายหมด มีดมัน ถ้าเราลับด้วยหินตลอดอ่ะมีดมันจะคม กริบ หั่นอะไรเข้าก็ชึบเดียวเด็ด วันนี้มีอภิปรายเนี่ย เขายังไม่ได้อภิปรายเลยพากันร้อนตัวแล้วพวก พรรคเพื่อไทยอ่ะ <coughs> เขาแค่เกินมาพากันดิ้นกระเดวกระเดวแล้ว เดี๋ยวรอดูเถอะ ไอ้พวก ก้าวไกลมันจะมีอะไรมาถล่มพวกเพื่อไทยเนี่ย สนุกนะเวลาฟังอภิปรายนะ9 โมง 9 โมง วันนี้มีอภิปรายอย่าลืมดูนะใครอยู่เมืองไทยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาฟัง ว่าเขาจะอภิปรายเรื่องอะไรมั่งก้าวไกลอ่ะ <coughs> ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าได้กี่ชั่วโมงอ่ะพูดไวๆเข้าไว้ เอาให้จับใจความง่ายๆแล้วก็ตัด คลิปมาลงให้ชาวบ้านดู ปล่อยให้ไอ้พวก ไอ้ นายแบกพวกแบกเพื่อไทยอ่ะเล่นแต่ทวิตเตอร์ไป สงสัยมีประท้วงมาก ประท้วงแน่เลยเวลาไอ้ เอ่ยชื่อ ท่านนายกทักษิณอ่ะ ต้องเอ่ยว่า คนที่คุณก็รู้ว่าใครนะ สสอ่ะอย่าไปเอ่ยชื่อท่านทักษิณตรงๆ เดี๋ยวไอ้พวกสส แก่ๆมันดิ้น แตะไม่ได้แตะไม่ได้ท่านนายกทักษิณ เพราะว่า เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของ เพื่อไทยเรา เพื่อไทยเราเอาแต่ก่อนเคยเลือกเพื่อไทยนะ สมัย ยิ่งลักษณ์โดนรัฐประหารน่ะ เนี่ยลงทะเบียนเลย เดินหนาวสั่นจะไปส่งจดหมายสุดท้ายโดนไอ้ อายุ ทำรัฐประหารเฉย ตั้งใจเลือกก้าวไกลเลือกเพื่อไทยด้วยตอนนั้นน่ะ อ้าว พอมันยึด ทำรัฐประหารใช่ป่ะ พอมันทำรัฐประหารเสร็จ4 ปีอ่ะพากันอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ก็ไม่เคยด่าไม่เคยว่าอะไรแล้ว ไม่เคยออกมาวิจารณ์อะไรเลย อยู่เฉยๆ แต่พอตอนเลือกตั้ง ปี 62เหรอ เห็นพวก มีพรรคใหม่ชื่ออนาคตใหม่ขึ้นมาตั้งแล้วก็มี ไอ้3คน มีไอ้ธนาธรมีอาจารย์ปิยบุตรไอ้อาจารย์ปิยบุตรแล้วมีไอ้ช่อมานั่งไลฟ์สดกันยังขำเลยไอ้3คนนี้มันทำอะไรวะ แต่ก็ลงคะแนนให้นะ ดูไลฟ์สด พอฟังไปฟังมา เอ้า ใช่เฮ้ย เปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนความคิดคน ลงคะแนนให้ รอบแรกยังไม่ได้โทรไปบอกแม่นะเนี่ย พอรอบสองพอก้าวไกลเนี่ยโทรไปบอกแม่เลย บอกเช้าบอกเย็นเนี่ย ให้จำเบอร์อะไรว่าเบอร์อะไรเบอร์พรรคก้าวไกลเบอร์อะไรที่เลือกตั้งเมื่อกี้เนี่ย ให้ท่องให้ฟังเลย วัดถ้าท่องถูก เบอร์ละ100เบอร์ละ100ถ้าท่องถูกเบอร์ถ้าผิดเบอร์ตัดคะแนน ตัด100ถูก100ตัด100ช่วยอย่างนี้เลย ถ้าคิดว่ายุบก้าวไกลแล้วจะพากันได้สสเพิ่มอ่ะอย่าคิดเนี่ยอยู่เนี่ยโทรไปบอกแม่ทุกเช้าเลย เดี๋ยวถ้ายุบก้าวไกลตั้งพรรคใหม่ก็จะโทรไปบอกแม่อีก ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกแล้วครอบครัวน่ะ พี่ชายน่ะแต่ก่อนเลือกเพื่อไทย แต่ก่อนเลือกเพื่อไทย ตอนนี้ ไปโพสต์ในกลุ่มไลน์ว่า รอบหน้าไม่เอาแล้วจะพาลูกพาเมีย โหวตก้าวไกลแล้ว <laughs> เอ้ยตบัดสัตว์ พากันตบัดสัตว์ ชาวบ้านชาวช่องเขารู้เลย เนี่ยพอแค่เขาจะอภิปรายเนี่ย พากัน ยังไม่ได้ทันเห็นหัวข้อเขาอภิปรายเลยพากันดิ้นแล้ว อย่าสร้างวาทกรรม วาทกรรมวาทกรรมอะไรนะ วาทกรรมอะไร เนี่ยหั่นไปด้วยคุยไปด้วยอย่างนี้แหละ มีดบาดมือเดี๋ยวอยู่คนเดียวคงไม่มีใครเรียกแอมบูเลนซ์ให้อะ <laughs> คนเขารู้กันหมดแล้ว เนี่ยเห็นไอ้นายกทวิตเตอร์เปล่าพยายามบอกว่าเอาอีเวนต์นู่นอีเวนต์นี่เข้ามาเนี่ย แต่ อีเวนต์ที่เข้ามาน่ะถ้ามันอยู่แค่กระจุกอยู่ในแค่กรุงเทพอ่ะ มันไม่ได้กระจายลงไป ให้ชาวบ้าน หรือว่าตามต่างจังหวัด เอาลงไปสุรินทร์ไหมล่ะจะมีอีเวนต์ลงไปสุรินทร์ไหมอีเวนต์ต่างประเทศน่ะ ไม่มีอยู่นี่เนี่ยบ้านนอกบ้านนอกนะจังหวัดบ้านนอกเนี่ย เขามีงานระดับโลกเขาเรียก World Dance Festival งานระดับโลกทุกปีคนมาจากทั่วโลก ปักกิ่งจากจีน เนี่ยมาเป็นร้อยๆเป็นกีฬาคนรวยนะไอ้เต้นรำอ่ะ เนี่ยมาเนี่ยวันนี้เนี่ยเด็กตัวกระเปียกเดียวพากันไปเต้นอ่ะ มีไอ้คนหนึ่ง ชื่อไมเคิลตังไมเคิลตัง มันคนรวยอ่ะ เป็นลูกคนรวย เต้นเนี่ยมานั่งกินถ้าช่วงงาน dance อ่ะประมาณเดือนพฤษภา ตอนนี้ เดือนเมษาใช่ป่ะเมษาพฤษภาเน็ก เดือนหน้าเนี่ยพฤษภาเนี่ยประมาณปลายเดือนเนี่ย เมษาพฤษภาเนี่ยก็จะเป็น dance World Dance Festival นะ คนจะมาเยอะเลยมาจากทั่วโลกอเมริกา ยุโรป เอเชีย มาเนี่ยเขาจัดเป็นร้อยๆปีเนี่ยแล้วที่นายกไปทำอะไร เอาพากันไป เอา ไปพูดตรงนู้นไอ้ Tomorrowland อ่ะเฮ้ย Tomorrowland อ่ะมันจะไปลงประเทศไทยอ่ะมันไม่ใช่มันร้อน มันจะไปจัด ไม่ใช่อีสานเขียวนะไม่ใช่งาน festival อีสานเขียวเด้อ Tomorrowland Tomorrow ลงอะไรน่ะ เพอเจอร์ นายกทวิตเตอร์เพอเจอร์แล้วเนี่ยทุกวันเนี้ยเอาเนี่ยจะหั่นเนื้อเสร็จไหมเนี่ย พอดีช่วงนี้ยุ่งมันไม่ได้ออกไปข้างนอกเอาไม่ใช่ยุ่งยุ่งด้วยแหละแล้วก็ ลูกปิดเทอมด้วยลูกปิดเทอม ไม่ต้อง ตื่นเช้า ไม่ต้องรีบตื่น ถ้าลูกเปิดโรงเรียนเปิดเราก็ต้องรีบตื่นพอตื่นไปแล้วมันก็กลับมานอนไม่ได้ก็ออกไปวิ่งแล้วก็ไปไลฟ์สดข้างนอกต่อ แต่เนี่ย มันเป็นช่วงที่เขาปิดเทอมแล้วมันมีงาน festival ที่ว่าไองาน dance festival ในเมืองนี่แหละ เป็นงาน dance เด็ก junior เขาเรียก junior dance คนจีนมาเยอะ คนจีนมาเยอะก็ ไอ เราก็ เป็นร้านอาหารไทยเนาะ คนจีนชอบกินอาหารไทยก็ ทำอาหารไทยๆให้เขาขายให้เขากินนี่แหละคนจีนชอบกินผัดกะเพรานะกะเพราหมูสับ ผัดกะเพราหมูสับต้มยำ แล้วก็ ผัดไทยแกงเหลือง แกงเหลืองคนจีนชอบกินที่จริงว่าจะทำไอ้ ข้าวซอยแหละแต่ทีนี้มันยุ่งยาก เพราะว่า เชฟมันหายากพ่อครัวคนเดียวไง ที่จริงแทนที่นายกจะพยายามวิ่งหาไอ้เนี่ย หางานเทศกาลอ่ะ ไปฝึก เชฟ หลายๆคนอะให้มันหัดพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็ส่งออกมาทำงาน หรือว่าใครที่อยากไปทำงานเกาหลีก็ ให้เขามีกู้ยืมเงินไปเรียนภาษาเกาหลี ภาษาเกาหลีอ่ะ เนี่ย เพื่อนคนนึงเนี่ย เพื่อนเรียน สมัยประถมด้วยกันทุกวันนี้ไปเป็นผีน้อยอยู่เกาหลีนะ ไปทำงานการเกษตร ภาคการเกษตร ไปทำงานภาคการเกษตร แล้วบ้านเราอ่ะ เห็นจะบอกว่าเอาอีเวนต์โอ้ย อีเวนต์งานอีเวนต์แล้วก็มีคนมาลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอ่ะ อะไรนะ500,000 ล้านอ่ะ มันไปถึงประชาชนบ้างเปล่า500,000 ล้านเนี่ยยังไม่เห็นเป็นตัวไอ้เป็นผลงานอะไรเลย เฮ้ย มัวแต่ขายผ้าขาวม้าจน ลืมชาวนาแล้วมั้งเนี่ย ข้าวหญ้าเขาอะ ราคา เห็นใครเนี่ย นี่ เนี่ยมีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ย ยายป้า นุชเบลเนี่ย ที่มาบอก ไหนล่ะ เนี่ย ในคลิปอะนะ หลอกคนแก่ว่าท่านทักษิณอยู่ก้าวไกล ว่าแล้วทำไมคะแนนขึ้น หลอกได้ไม่นานหรอกของจริงปรากฏแล้ววันนี้ราคายางขึ้นโลละ90 บาทโอ้โหราคายางโลละ90 บาทแล้วข้าวตันละ 16,000 นี่ไม่จริงหรอกตัวนี้ 16,000 อ่ะ กลับไปเมื่อกี้ยังขายได้หมื่น ไม่ถึง 16,000 เลย อ้อยขึ้นมันขึ้น ส้มเน่าพระเอกลิเก มัวแสดงดับไฟป่าเลย <laughs> ฮ่างานพนักงานไม่ใช่งานสำหรับคนจะไปเป็นนายก แค่นี้ยังโง่อยู่เลยสมองพอๆกับด้อมล่ะ ยายป้านุชเบล ป้านุชเบล ยังไม่ได้ไปตอบแกเลยเนี่ย แกใส่มาหลายคอมเมนต์เลย ไล่ใส่สงสัยเป็นพวกไอโอเพื่อไทยอ่ะของท่านทักษิณอ่ะ โอ้ถ้าไลฟ์สด ยาวต่อไป คงหั่นเนื้อไม่เสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้จองเยอะด้วยแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่